ยังคะว่าแอป Shopgenix ของเรานะคะ สามารถที่จะจ่ายค่าประกันรถได้นะคะ ให้ได้เงินคืนนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็มาเลือกตรงร้านค้านี้นะคะ เห็นไหมคะ เช็คเบี้ยประกันนะคะ เราสามารถกดเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งค่าน้ำค่าไฟ ประกันรถยนต์นะคะ แล้วก็พรบนะคะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีประกันสุขภาพแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีบัตรเที่ยวซาฟารีนะคะ ก็จะมาเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันหลายอย่างนะคะ ที่มามี LINE MAN นะคะ มีไทยสมายนะคะ จองตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ Watsons Shopee Lazada Nike King Power นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ Big C เราก็มีแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะมาจ่ายประกันยังไงนะคะ ประกันรถยนต์เนาะ กดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ทีนี้อยากจะให้ทุกท่านนะคะ อ่านเงื่อนไขก่อนนะคะว่าเราซื้อประกันนะคะ เราจะได้คนซื้อจะได้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่ต้องอัปเกรดเป็น Partner Founder แล้วนะคะก็จะมี Gen 1 ของเราซื้อเราก็ได้ด้วยนะ Gen 1 คืออะไรก็คือสามารถที่จะฟังแผนรายได้ได้นะคะอ่านเงื่อนไขนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ คลิกดูเงื่อนไขก่อนจากนั้น continue to app นะคะโอเคนะคะ เราก็มาดูรายละเอียดนิดนึงเนาะทีนี้ใส่รหัสสมาชิกของเรานะคะ รหัสสมาชิก Shopgenix เนาะสามารถที่จะเข้าไปดูได้ตรงเข้าตรงบัญชีนะคะ จากนั้นเราจะบอกเขาจะบอกนะว่ารหัสสมาชิกอะไร เราอยู่ในตำแหน่งอะไรนะคะ จะใส่ชื่อนามสกุลใส่เบอร์โทรศัพท์เรานะคะ แล้วก็เลือกยี่ห้อรถนะคะ ว่ายี่ห้อไหนเนาะโอเครุ่นรถนะคะ ปีที่จดทะเบียนนะคะ สามารถที่อยู่ดูเล่มทะเบียนรถของเราได้นะคะ แล้วเราสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้คือไม่จำเป็นว่าเราต้องมีใบตัวแทนประกันนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะมาซื้อประกันผ่านตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เลือกประกันชั้นหนึ่งประกันอะไรก็ได้แล้วแต่เนาะรูปแบบการซ่อมที่ต้องการเราสามารถเลือกเองได้เลยนะคะจากนั้นก็กด submit เข้าไปเนาะนะคะ เนี่ยค่ะง่ายๆนะคะ สามารถซื้อประกันรถยนต์พรบนะคะ ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เข้ามาดูตรงนี้เลยนะคะ คือแอป Shopgenix ของเราคุ้มมากๆนะคะ ทุกค่าใช้จ่ายเราจะได้เงินคืนนะคะ ดูตัวอย่างเลยนะคะว่าเขาจ่ายค่าเบี้ยประกันแล้วเขาได้เงินคืนแบบส่วนลดเยอะมากนะคะ ทั้งที่แบบจ่ายมากี่ปีแล้วเราไม่เคยได้เงินคืนนะคะ ลองเข้าไปทำดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ จบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ